เดือนที่สองเทศบานเนี่ย ผมบวชในโลกครับ พอกัน เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดห้าเดือน สิบเอ็ดนี่คือสองพรรษาเนี่ยยอก ถ้ายกผลเป็นบรรลุหลวงพ่อได้บ้างมองเลย แนวบรรลุ ออกพรรษาต้องไปเทศได้ไหม เอาเทศได้ไหมไม่ได้ตัว แล้วบรรลุสิหาหนังสือมาให้หรอกว่า เราไปหาหนังสืออันนี้สงฆ์ที่ว่า ไฟไหนไกลถึงวัดหรอกครับ เมื่อกี้แม่จะหนังสืออะไรเนาะ อานิสงส์การถวายผ้าจำนำพรรษา ยะถาทันทีนะโคปาโลปายเกเรโคลังเนี่ยผมตอนนั้นหมดเลย ผมก็ตองอยู่สองสามหมื่นได้ ก็หลายหรอกเสียหลัง ได้เบิด แม่ผมเจ็บเจ็บครั้งแรกในชีวิตเลยวะอีกทีผมว่า เทศมาหาสิบสามปีพรรษาแรกในผมเจ็บ มาเห็นไหมดูสิเทศเนาะ เดือนสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดกันเนาะดอกมานอกไปแห่ แห่ผ่านจะน้ำพรรษามีโท มีเทียนมีม่านเขา อ่า เทียนท่าน ผู้ไปนี้มือที่แรกมือที่ที่ครับมือตรงนี้อ้อม ไม่ได้อยู่ครับ ผมอยากผมเรียกว่าไรผมก็เลยฝ้าไปอาบน้ำนุ่งห่มผ้าเสีย
มันหลวงพ่อได้ใส่ยังเด็ก
ผ้าสังฆาดีเป็นอันยุคอนจิกสอบเทศณบัดนี้อาตมาว่าได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันวาไป ทางวัดนางามทางวัดสวัสนางาม ได้มีศรัทธาได้นำผ้าจำนำภาษามาถวายแก่พาไป เสียงกลองกระดังทุกหมด คิดเสียงกลองเงียบไปซ้ำเงียบนั่นบาทเนี่ย นั่งที่ยุคขอนไม้ ยอดหลวงพ่อไปนั่งยุคขอนไม้ในสิบสองตก เทศอันเดียวนั่งวันนี้ธรรมาบัติจบแล้วเขาอีก เองว่า เป็นถึงเป็นลึกออก นั่นแหละก็เป็นพักเนาะ เสียงพญาทายกนี่ละผู้ที่บอกหลวงพ่อทองเทศนี่ละ ไปมนมองมาแม่บาทนี่มา เสียงก็เจ้าบอกกัน ต้นเดียวเมื่อเห็นเราไปใส่บุญเนี่ยมัน เก็ก็เลยเห็นแม่ก็เลยคุณนำเทศที่ปีสง ไปหามันก็น่า หลวงพ่อก็ยังเขาตามมาหาพ่อบาท ไอ้ขนาดผู้สง เอา ไม่ได้น้อยขันเลยสิยาไปกับไปเทศเลยยาของท่านเทศจะมาลึก ไปว่าแล้วพระเจ้าไหว้พระรับศีลถวายพระเจ้าพรรษาแต่กี่มันไม่มีเครื่องบอก เนี่ยมันไม่มีอะไร อาราธนาเทศความกันเด้อบัดนี้พระนะ ว่าคือจังซี่ล่ะ แต่ว่าก็ไม่ละอันเนี่ยไม่ละอัน <coughs> งานนี้ดี ไหว้พระรับศีลหลวงพ่อกเทศอยู่ในใจ นักบัดนี้อาตมาภาพ อย่ามาลืม ไอ้เจ้าว่าถวายบาตรจะนับภาษาไงนักบัดนี้อาตมาภาพ อย่ามาลืม อาราธนาเทศอยู่กับ คิดอยู่ในใจเทศก่อน อย่ามาลืมบอก ได้ แต่ก็ว่ามาเลยล่ะ เทเสตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปะจัง จิตบ่บ่อยจักตัว เปิดแม่อันคือเก่าค่ะ เนี่ยว่าว่าเนี่ยเอาโสตายแล้วครับเลยนะ โอ้ย นี่ครั้งแรกในชีวิตครับ